พี่พูดธุระมาเลยเถอะ
ฉันอยากฟังความเห็นของนาย เรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกๆเรา มีคลิปวัยรุ่นทำร้ายคน กลายเป็นข่าวแล้วด้วย
ยาชิโฮ นี่ใช่แกหรือเปล่า
ในความเห็นของพ่อแบบนี้จะเป็นความผิดไหม หรือว่าพ่อจะทำให้เรื่องมันหายไปได้ไหม
พี่จะโดนทัวร์ลงสินะ ถ้าลูกทนายดังกลายเป็นฆาตกร
ความรับผิดชอบไม่ได้หมายถึงแค่เด็กๆเท่านั้น
นั่นไม่ใช่ลูก ฉันเริ่มกลัวเยยุนแล้ว หน่อยบ้านี่
นายคิดว่าฉันจะโกหกนายจริงๆเหรอ?